ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอ่ะจะมาซื้ออะไรในฟู้ดแลนด์ทุกคนต้องไปดูกัน เดี๋ยวก่อนแรกเลยก็วัดอุณหภูมิก่อน โอเครอดไป ทุกคนคือของมันเยอะมาก มีหลายโซนมากด้วย ทุกคนฟู้ดแลนด์คือของเยอะมาก คือมีทุกอย่างอะ วัตถุดิบเยอะเวอร์ มาม่าเกาหลีคือยกมาทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย แต่เป้าหมายของเราก็คือ คืออะไรคืออะไร แซลมอนนั่นเองค่ะทุกคน แซลมอนฟู้ดแลนด์คือ the best นะคะ วันนี้เราก็จะมาลองกินนะคะ เนี่ยคือเชฟเขาก็จะคือแล่สด
โอเคค่ะทุกคนนะคะ เราก็ได้แซลมอนมาแล้วนะคะ จากที่เขาหั่นมาสดๆ เราก็จะเดินไปซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดของฟู้ดแลนด์ คือมัน คือเป็นคนปกติอะไม่ชอบกินโซยุกับวาซาบิ แต่จะกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแทนเดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนอะ
นี่
อ๋อ <laughs> อยู่นี่ เห็นไหมทุกคน นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราจะมาซื้อนะคะ ซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ อร่อยมาก มากๆ ที่สุดในโลก
เงินค่ะจากการคิดเงิน
ไปคิดเงินค่ะ เป็นไงจะอร่อยหรือเปล่า เราต้องกลับไปชิม
ใส่เผ็ดๆ คือใช้รถที่ไหนวะเนี่ย
เราก็จะมาชิมนะคะทุกคน น้ำจิ้มคือแบบ อื้อหือนัวเวอร์ ฟู้ดแลนด์ครั้งแรกนะคะ ที่คนอื่นที่ใครๆเขาก็บอกว่าอร่อยมาก แล้วมันแบบว่าสดเลยแบบเราสามารถเลือกปลาว่าส่วนไหนส่วนไหนได้หมดเลยว่าเราอ่ะจะกินแบบไหนแล้ว จิ้มคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดฟู้ดแลนด์นะคะ อันนี้คืออร่อยมากๆคือเพราะเราส่วนตัวเราไม่ชอบกินโซยุกับอะไรนะ อ่าวาซาบิเออคือเราไม่ชอบเราชอบอันเนี้ยคือดูนะคะทุกคน อือหือมันละมุนนีมาก
มันนุ่มนิ่มมาก นี่คือการกินครั้งแรกใช่ไหม
อือหืออืม ทุกคนคือไม่อวย
รสชาติเป็นไง
มันดีมากคือแซลมอนมันแบบ สดอะ อืม
อันนี้คือปังตามเคลมคำเคลมปะ
ปังตามคำเคลมแน่นอน
แซลมอนรสชาติเป็นไงแบบไม่จิ้มอ่ะ
อร่อย มันอ่ะปกติกินที่อื่นอ่ะ เนื้อมันจะแบบว่า ไม่แน่นแบบแย่ๆอะไรเงี้ยแต่คือที่นั่นคือแบบสดเนื้อแน่นแล้วคือแบบดีมาก ใช่ค่ะ
แล้วแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติเป็นไงบ้าง
คือมันไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบว่า
เป็นพริกแกง
จะเอาจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ไหนมาจิ้มกับอะไรก็ได้คือเหมือนแบบว่าเขาเรียกไงอะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดที่จิ้มกับอาหารทะเลก็คืออีกอย่างหนึ่งเว้ยแล้วคืออันเนี้ยน้ำจิ้มเนี่ย มันนัวแบบว่า มันซึมเข้าไปในเนื้อของแซลมอนน่ะ คือทุกคน ดีจริงๆ ไปลอง ไม่พูดเยอะแล้วไม่กินหวานสันดานไพร่ค่ะทุกคน แล้ว คนมาลองชิมนะ อืม อร่อยจริง ไม่งั้นไม่พอไปเอาถึงพระรามสองอ่ะจริงๆอร่อยชิบหาย เออ อร่อยมาก ลายตาหลับละ คนคือมันเกิดขึ้นเร็วมากเหลือชิ้นสุดท้ายอ่ะ อร่อยไม่อร่อยคิดดูดิ และต้องน้ำจิ้มนี้เท่านั้นนะ คือมันดีมากมาสอดไส้เข้าไปในแซลมอนมาก ไปลองค่ะทุกคน อร่อยจริงไม่ผิดหวัง confirm บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ